สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพลายภูเงิน family ค่ะ มาดูเด็ก <laughs> เด็กอาบน้ำ เด็กเพิ่งอาบน้ำเสร็จ โยโย่ <coughs> มา มานี่มา มาเร็วภูเงินมา ภูเงิน ไม่มาเว้ย <laughs> ไปหาแม่ใบเฟิร์นแล้ว สงสัยจะไปเล่นดิน เพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เอาอะไรใส่ไว้บนหัวเต็มเลยนะดู คันคัน โอ้ ใบเฟิร์น พออาบน้ำให้นะคะ โอ้ ขาอ่อน ขาอ่อน อ่ะ ลงตัวลงนอนแล้ว ไอ้ยา ดูเด็กนะคะ ดูเด็ก ดูเด็ก โอ้โอ้ อ้วนเล่นอะไรอ้วน <laughs> อ้วนน้อย อ้วนน้อยเล่นอะไร เออ ไอ้ยะ สนุกไหม สนุกไหมครับ เออ ขึ้นหัวไปเลย <laughs> เอา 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 นอนแล้ว โอ้โห ปะแป้งแล้ว หน้าขาวเลย เออ โอ้โห ลงแรงจังเลย งวงน้อยๆนะ เออ เล่นดิน เล่นดิน แม่สอนมาครับ แม่เฟิร์นบอกว่าทำแบบนี้นะลูก เออ มันหนูจังเลย <laughs> นี่มันหนูหรือมันหมูครับ เออ ก็เล่นดินไปเลยสิครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ตอนนี้แม่ก็ไม่ยอมแพ้ลูกนะคะ สนุกสนุก อาบน้ำแล้วสบายตัว <laughs> โอ้ น้องภู <laughs> ดูทำดูทำ เฮ้ยเฮ้ยเด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยไอ้ยา <laughs> ทาแป้งขาวหมดแล้วภู ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เด็กน้อย <laughs> ดูตาขาว ตาเหลือกๆ แงมแงม เอ้ยยะเอ้ยยะลุกขึ้นไม่ได้แล้ว <laughs> ลูกหมู ลูกหมู เอาเอา เอา มันจะลุกขึ้นได้ไหมล่ะ โอ้ ใบเฟิร์น โอ้ เอาเอา มันจะลุกขึ้นได้ไหมนี่ <laughs> เอากระเดี่ยวกระเดี่ยวแล้วทีนี้นะ นี่นี่นี่ไม่ใช่อะไรนะคะ จะออกมาแล้วนะนี่ โอ้โห ภูทำไมเป็นหน้าตาแบบนี้ลูก ฮะทำไมน้องภูเป็นหน้าตาแบบนี้ ร้อนนะคะพลอยอาบน้ำให้ อาบน้ำแล้วก็มาคลุกดิน เพราะว่าถ้าอาบน้ำเสร็จแล้วน้องช้างจะคัน ต้องเอาดินกลบตัว <laughs> เอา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  เอาทำอะไรอ่ะ โอ้ย <laughs> เป็นอะไรลูกเอะอาการมันเป็นยังไงลูก อ่ะโชว์โชว์ เออ สุดหล่อสุดหล่อ สุดหล่อโชว์หน่อยเร็ว อย่างไงหลังนะลูก ลูกอย่างไงหลังนะลูก <laughs> อะกอดไว้กอดเสาไว้ อย่างไงหลังนะลูก <laughs> โอ้โห เล่นตามภาษาเด็กน้อย สนุกแล้วใช่ไหมล่ะ โอ้โอ้โอ้กว่าจะลุกขึ้นได้ โอ้ย ภูเป็นเด็กที่ไม่ซนเท่าไหร่ <laughs> ไม่ซนเท่าไหร่ แต่ว่าบอกได้คำเดียวว่าแรงเยอะมากนะคะ แรงถ้าได้เล่นกับเราที่แบบโอ้โห แรงเขาเยอะมาก เห็นเนิบๆแบบนี้ไม่ใช่เลยนะ แต่ถ้าเขาเข้าไปนี่โอ้โห ชนเลย มันยังไม่หายคันบอกภูเงิน มันยังคันอยู่บอก อ่ะถูถูก้นถูก้น <laughs> คันคันนะคะโอ้ลูกหมูคันไอหมูอ้วนคันนะคะ <laughs> หน้าตาภูทำไมมันง่วงตลอดเวลาจังเลยภูเงิน มันจะนอนตลอดเวลามันได้เหรอภู คันตรงไหนเกาตรงนั้นนะคะ <laughs> แล้วเขาก็มีอาวุธประจำกายก็คือไม้นะคะ ไม้อยู่ในมือเขาน้อยๆนะคะ ถ้าเกิดเขาคันตรงไหนที่แบบบริเวณขาอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะแบบว่าเอาไม้มาถูนะคะ เกา <laughs> ดูทำ โอ้ใบเฟิร์นใจเย็นใบเฟิร์น ภูไก่น้อยมาแล้วภู ภูไก่น้อยมาแล้วนี่ ภูเงินไก่น้อยมาแล้ว ไก่น้อยมันเข้าไปหาแม่ใบเฟิร์นแล้วนะ เขาจะรู้ก็ไม่เห็นไก่นะนี่ ไล่ไก่ไล่ไก่แล้ว <laughs> อย่าเข้ามาบ้านฉันนะน้องภูบอก <laughs> อย่าเข้ามาบ้านฉันนะ โอ้ขาอ่อนขาอ่อน <laughs> เอาไล่ไก่ไล่ไก่ไล่ไก่ ขันตูดขันตูด <laughs> โอ้ขันตูด ดูสายตา สายตาแอบมอง มองอะไร มองไก่ มองไก่อยู่ข้างนอก มองไก่หรือมองอะไร มาเร็ว มาเอาผ้าห่มที่นอนนี่ ที่นอนฟูเร็วมา <laughs> ที่นอนเป็ด เป็ดเน่า <laughs> ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆน้องภูเงินด้วยนะคะ ช่องเล็กเด็กสร้างบ้านนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ